เรียกได้ว่าเป็นดราม่ารักร้าวนะครับที่ทำเอาแฟนๆเนี่ยอดเป็นห่วงไม่ได้จริงๆนะฮะสำหรับหนุ่มบอลกฤษณะนะครับและก็สาวอุ้มลักขณานะฮะที่ล่าสุดเนี่ยด้านน้องชายของสาวอุ้มลักขณาเนี่ยได้ออกมาเปิดเผยว่าเห็นสาวอุ้มยิ้มยิ้มแบบนี้เนี่ยแต่จริงๆแล้วเนี่ยจิตใจเนี่ยเข้า ไอ ซี ยู เป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะฮะคุณผู้ชม ยังคงเป็นประเด็นดราม่ารักร้าวสะเทือนวงการบันเทิงจริงๆครับสำหรับหนุ่มบอลกฤษณะและสาวอุ้มลักขณาที่ต่างฝ่ายต่างออกมาโพสต์ข้อความเศร้าผ่านโลกโซเชียลนอกจากนี้ยัง unfollow ไอ จี กันอีกด้วยต่อมาก็ทำเอาแฟนๆต่างช็อกกันไปตามๆกันหลังจากที่หนุ่มบอลกฤษณะได้ออกมาโพสต์ความรู้สึกผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวระบุว่าในวันที่ผมทำผิดต่อภรรยาและครอบครัวผมรู้สึกว่าตัวเองเลวทรามที่สุดกลับมีหลายๆมิตรภาพที่ทำให้ผมรู้สึกว่าผมยังมีค่าและยังมีความดีอยู่บ้างขอบคุณทุกๆคนที่เป็นห่วงตั้งแต่วันนี้ผมจะทำเพื่อลูกๆครับทางด้าน Facebook อรรถรสก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับบอกว่าอันนี้เนี่ยจากเฟซของคุณบอลเรียนเพื่อนๆที่อยู่ในเฟซครับผมขออนุญาตปิดเฟซและ ไอ จี อย่างถาวรจะเหลือแต่คนที่สนิทจริงๆจะติดต่อผมได้ทางไลน์กับเบอร์โทรเหตุผลที่ผมปิดเพราะผมทำผิดกับภรรยาและครอบครัวทำให้ผมต้องเสียพวกเขาไปและจะขอใช้เวลาทั้งหมดที่เหลือกับลูกๆโดยไม่เล่นโซเชียลแล้วครับขอโทษที่ทำให้ทุกๆคนต้องผิดหวังในตัวผมนะครับก็ทำเอาแฟนๆต่างอดเสียดายและก็เสียใจที่ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ไม่ได้ไปกันต่อซึ่งเรื่องราวก็ดูเหมือนว่าทั้งสองคนจะจบความสัมพันธ์และก็จากกันด้วยดีแต่จู่ๆดราม่าก็ระอุกลางโซเชียลอีกครั้งหลังจากที่แม่ของสาวอุ้มลักขณาได้ออกมาฟาดกลาง ไอ จี ถึงบางคนโดยโพสต์ภาพพร้อมแคปชั่นระบุว่าทันทีที่คุณเริ่มโกหกเมื่อนั้นคุณจะกลายเป็นเด็กเลี้ยงแกะพร้อมแคปชั่นฟาดๆจุกๆเอาไว้ว่าจะพูดอะไรลับหลังช่วยเล่าเรื่องจริงด้วยนะอย่าใส่ร้ายใส่ไฟคนอื่นเพื่อให้ตัวเองดูดีมันทุเรศพูดว่าตรูจะเอาเงินเมืองที่ไหนเมื่อไหร่สลึงบาทไม่เคยขออย่าว่าแต่ขอเลยขอยืมยังไม่เคยเลยสักครั้งมีแต่ให้ยืมทีละล้านสองล้านไม่แมนเลยนะเมืองบอกแล้วนะว่าอย่าให้ตรูพูดแฮชแท็กความลับไม่มีในโลกแฮชแท็กยามาเฮาลับหลังทำเอาชาวโซเชียลตกอกตกใจกันไปตามๆกันและต่างพากันสงสัยว่าแม่ของสาวอุ้มลักขณากำลังหมายถึงใครอยู่โดยชาวโซเชียลก็โยงกันวุ่นวายประเด็นร้อนชีวิตครอบครัวของลูกสาวว่าเรื่องนี้เกี่ยวกับหนุ่มบอลหรือไม่ด้านหนุ่มบอลเองก็ไม่ได้ออกมาเคลื่อนไหวอะไรในประเด็นดังกล่าวเพียงแต่แชร์รูปรถป้ายแดง บี เอ็ม ดับเบิลยู ที่เจ้าตัวเพิ่งควักกระเป๋าตังค์ซื้อมาใหม่แบบสดๆร้อนๆเท่านั้นเองและด้านแม่ของสาวอุ้มก็ได้เคลื่อนไหวอีกครั้งหนึ่งโดยโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวเผยภาพโพสต์ในอดีตของตนเมื่อปี สองพันสิบสี่ ที่โพสต์ภาพสาวอุ้มมีข้อความระบุว่าชีวิตยังอีกยาวไกลต้องเจออะไรอีกมากมายล้มได้ก็ลุกได้ไม่เป็นไร แม่และป๊าจะคอยเป็นกำลังใจให้ลูกเสมอและตลอดไป พร้อมแคปชั่นระบุว่า Times change but love from parents never change หรือแปลได้ว่าเวลาอาจจะเปลี่ยนแปลงไป แต่ความรักที่มาจากพ่อแม่ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงแน่นอน ทางด้านสาวอุ้มเองก็ได้เข้ามาคอมเมนต์บอกว่ารักของลูก และก็แชร์โพสต์ของคุณแม่ลงสตอรี่อินสตาแกรมของตัวเองอีกด้วย หลังจากที่มีประเด็นดราม่าเกิดขึ้นมาหลายวันติด ก็เป็นธรรมดาที่แฟนๆจะอดเป็นห่วงความรู้สึกของทั้งสองคนไม่ได้ โดยล่าสุดด้านน้องชายของอุ้มลักขณาอย่างจูเนียร์ณัฐวัฒน์ก็ได้ออกมาอัปเดตอาการของพี่สาวว่าสภาพจิตใจตอนนี้เป็นอย่างไร โดยระบุว่าเห็นใบหน้ายิ้มร่าเริงอยู่ แต่ความรู้สึกพี่หนู ไอ ซี ยู แล้วนะ ท่ามกลางแฟนคลับที่เข้าไปส่งกำลังใจเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว ต่อมาสาวอุ้มก็ได้แชร์ ไอ จี Story ข่าวดราม่าที่ออกมาฉะเดือดถึงบางคนว่าอย่าเห่าลับหลัง และอีกโพสต์หนึ่งได้แชร์สตอรี่ถึงน้องชาย พร้อมแท็ก ไอ จี และเขียนแคปชั่นว่าอ้วนผู้พิทักษ์ และนอกจากนี้สาวอุ้มยังได้แชร์โมเมนต์ในอดีตที่ตัวเองยังคงยิ้มได้และมีความสุข พร้อมเขียนแคปชั่นว่าวันนั้นยังยิ้มกว้างสดใสอยู่เลย เอาเป็นว่าณเวลานี้ทั้งสองฝ่ายก็ยังคงอยู่ในช่วงเวลาของการทำใจ และยังคงมีแฟนๆ พี่ๆ น้องๆ เพื่อนๆ ในวงการ รวมไปถึงครอบครัวที่ยังคอย support และให้กำลังใจสาวอุ้มอยู่เสมอ ทั้งนี้ TOP DARA ก็ขอเป็นกำลังใจให้สาวอุ้ม กลับมามีความสุขเหมือนเดิมได้อีกครั้งไวๆด้วยแล้วกันนะครับ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube Top Dara ด้วยนะคะ